ประวัติคติธรรม และปฏิปทาพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เสนอ ตอนที่สอง หลวงตาเล่าประวัติ หลวงตาเล่าประวัติไว้ว่า เรื่องประวัติตัวเองนั้นความจริง หลวงตาไม่สนใจนะ ใครมาขอประวัติของเรามากต่อมากแม้แต่ใหญ่ที่สุดก็เคยมาขอประวัติแต่ไม่เคยให้ ไม่ว่าผู้ใหญ่ที่สุดหรือเล็กที่สุดเราไม่ค่อยชอบแต่ส่วนมากในหลักธรรมชาติแล้วการเขียนหนังสือการเทศที่อัดไว้ในเทปก็แสดงเอาตัวของตัวออกมาเหมือนกัน เพียงแต่เราเป็นคนรู้เราเป็นคนเห็นเท่านั้น แต่หลักความจริงที่ออกมาจากใจก็ออกมาจากนี้เอง หนังสือถ้าเป็นประวัติหลวงตา มักจะมีผาดโผนอยู่นิสัยเรามักจะผาดโผนอยู่ตลอดแต่ก็ไปในทางที่ดี เมื่อมีผู้มาถามเรื่องประวัติเราก็จะเล่าให้ฟัง โยมตามีลูกสาวคนเดียวคือแม่ท่านรักของท่านมาก พ่อของเราเป็นนายพรานมีชื่อเสียงโด่งดังมากมาแต่งงานกับแม่มีลูกด้วยกัน16คนเราเป็นคนที่สอง โยมแม่ได้เล่าให้ฟังว่าลูกทุกคนที่อุ้มท้องผ่านมานี้ไม่มีใครลำบากเหมือนเรามีเราคนเดียวที่ทุกอย่างผิดปกติไปหมดไม่ได้เหมือนใคร กว่าจะได้เกิดมีเหตุการณ์ให้กระเทือนไปหมดทั้งครอบครัว เวลาเรามาเกิดแม่บอกว่ามีเรื่องแปลกๆเช่นตอนอยู่ในท้องบางครั้งไม่ดีดไม่ดิ้นนิ่งเงียบเชียบสนิทเหมือนคนตายแล้วแต่บางครั้งกับดีดดิ้นเสียจนนึกว่าจะตายแล้วเหมือนกัน ยิ่งจวนใกล้วันจะคลอดเข้ามาเท่าไหร่ยิ่งแสดงอาการหนักทุกอย่างเลยจนสุดท้ายเวลาจะคลอดมันก็ไม่ยอมคลอด บางครั้งโยมแม่ต้องร้องเรียกหาโยมตาของเราว่า พ่อมาคลำดูลูกในท้องให้หน่อยลูกของฉันไม่ใช่มันตายในท้องแล้วหรือเงียบสนิทอยู่เป็นเวลาหลายวันไม่ไหวติงเลย โยมตาก็ว่าเฮ้ยมันไม่เป็นอะไรหรอกคนเขาก็มีลูกกันทั้งบ้านทั้งเมืองเขาก็ไม่เห็นเป็นอะไร โยมแม่ก็ตอบว่าเขามีลูกกันมันก็ไม่เหมือนลูกของฉัน หลังจากลูกในท้องนิ่งเงียบเชียบสนิทอยู่หลายวัน ในที่สุดก็ดิ้นสุดแรงเกิดโยมแม่ก็เรียกหาโยมตาของเราอีกว่า พ่อฉันจะตายแล้ว มาคลำดูลูกในท้องให้ฉันด้วย พอลูกในท้องฉันดิ้นมันก็ดิ้นจนเกินไป ไม่ใช่ดิ้นธรรมดามันดิ้นเหมือนว่าท้องจะระเบิดลูกฉันไม่ใช่มันตายไปแล้วหรือ โยมพ่อกับแม่เมื่อฝันท่านทั้งสองย่อมฝันขัดแย้งกันตลอดโยมพ่อฝันมักฝันแต่เรื่องของลูกผู้ชายเช่นฝันว่าได้ปืนหรือเห็นผู้ชายถือปืน โยมแม่ฝันมักฝันแต่เรื่องของผู้หญิงเช่นฝันเห็นตลับขี้ผึ้งหรือเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวของผู้หญิง ถ้าหากฝันขัดแย้งกันอย่างนี้เป็นที่แน่ชัดว่าพอลูกเกิดมาก็เป็นลูกผู้ชายทุกคนในที่สุดถึงคราวที่เราจะมาเกิดโยมพ่อฝันว่าได้มีดโค้คือ มีดที่มีด้ามเป็นงาฝักเป็นเงินมีปลายแหลมคม โยมแม่ได้ฟังดังนั้นจึงพูดแย้งขึ้นว่าอุ๊ยฉันไม่ได้ฝันอย่างนั้นฉันกลับฝันไปว่าได้ต่างหูทองคำเวลาใส่ต่างหูอันนี้อุ๊ยมันช่างงดงามหยดย้อยอะไรป่านนั้นงามมากถึงขนาดอดใจที่จะไปส่องกระจกดูตัวเองไม่ได้เมื่อส่องดูก็ยิ่งสวยงามแวววาวประทับจับใจ โยมตาได้ทำนายฝันของโยมพ่อโยมแม่ไว้ว่า ลูกมึงคนนี้กูว่ามันต้องเป็นผู้ชายมันเกิดมามีทางเดินให้เลือกอยู่สองทางหนึ่ง ถ้ามันไปในทางชั่วแล้วพังหมดเลยว่าความโหดเหี้ยมมหาโจรสู้มันไม่ได้มันยังเป็นนายยังเป็นหัวหน้ามหาโจรอีกจะให้จับมันไปเข้าคุกตารางไม่มีทางต้องฆ่ามันเท่านั้นถึงจะจับมันได้ และมันจะไม่ยอมตายอยู่ในเรือนจำนะสู มันจะตายแบบไม่มีป่าช้าสู้กับเจ้าหน้าที่อยู่ในป่าในเขาต้องตายอยู่ในป่าฟัดกันกับเจ้าหน้าที่เขาเพียงนั้น 2. ถ้ามันไปทางดีแล้วถึงไหนถึงกันจะดีแบบสุดโต่งตรงกันข้ามกับฝ่ายชั่ว โยมแม่ได้เล่าให้เราฟังว่าพอเราตกคลอดออกมาแล้วตรงกับวันที่12สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2456 ตรงกับวันอังคารขึ้น11ค่ำเดือน9ปีฉลูณบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี มีสายรกพันคอเงียบเฉยไม่มีเสียงร้องแม้แต่น้อยผิดกับเด็กทั่วๆไป เขาจึงเอาน้ำสาดใส่นิดหนึ่งแทนที่มันจะร้องกลับไม่มีเสียงออกมาเลยแม้แต่น้อย โยมตาก็ได้ทำนายความเป็นไปไว้3ประการคือ 1. สายโซ่ 2. สายกำยำ หรือสายสะพายปืน 3. สายบาทคำว่าสายโซ่นั้นก็หมายถึงไปทางโจรขโมย สมัยเป็นหนุ่มน้อยเราเคยคบเพื่อนไม่ดีกำลังจะไปค้าฝิ่นกับเขาเขาชวนไปขายฝิ่นแต่ยังไม่ได้ขายนะซื้อฝิ่นมาแล้วเตรียมตัวจะนำไปขายครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองก็ยังทำไม่สำเร็จมีเหตุดลบันดาลให้ไปไม่ได้พอดีกับตอนนั้นพ่อน้ำตาร่วงขอให้เราบวชเรื่องค้าฝิ่นจึงปัดทิ้งทันทีไม่ได้สนใจและไม่เคยถามถึงจนกระทั่งป่านนี้ ฝิ่นไม่ได้อยู่กับบ้านอยู่กับศูนย์กลางกับเพื่อนนี่คือทางสายโซ่ถ้าหากไปขายฝิ่นต้องติดคุกติดตาราง ทางสายที่สองสายกำยำคือสายสะพายปืนพันคอหมายถึง เราโตเป็นหนุ่มก็เดินตามรอยพ่อเป็นพรานเหมือนพ่อปืนก็อยู่กับบ้านไปไหนฉวยจับไปเลย เริ่มออกยิงสัตว์แล้วแต่ยังทำไม่มากเป็นแต่เพียงเริ่มฆ่าเท่านั้นนี่คือทางสายกำยำหรือสายสะพายปืน ทางสายที่สามสายบาทพันคอสายบาทพันคอหมายถึงจะได้ออกบวชเป็นพระพอเราตกคลอดออกมามีสายรกพันคอ โยมตาเห็นดังนั้นจึงรีบแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์ให้เป็นมงคลอย่างยิ่งโดยแจร้องพูดให้พรในทางดีแก่เราขึ้นทันทีว่าโอ้รกพันคอรกพันคอนี่เป็นสายบาทสายบาทสายทางธรรม นี่สายบาทสายบาทสูดูนี่ดูนี่สายบาทนะสายบาทเด็กน้อยคนนี้มันจะได้บวชเป็นพระแล้วก็จะได้เป็นนักปราชญ์นี่คือทางสายบาทในที่สุดมันก็ลงมาทางสายบาทนี่แหละนะที่โยมตาได้ทำนายไว้ก็ไม่มีผิด พ่อกับแม่ของเราแม่มักจะขี้บ่นมากกว่าพ่อพ่อนานๆจะบ่นสักทีพ่อบ่นแม่ก็จะเสียงร้องว้าขึ้นมาบ้าง บางทีพ่อกับแม่ทะเลาะกันเราเป็นกรรมการตัดสินให้ เราได้บอกว่าใครเป็นคนผิดคนถูกก็รู้กันนี่ทำไมทะเลาะกันเด็กเขาก็รู้เป็นถึงพ่อแม่คนต้องรู้สิว่าใครผิดใครถูก พ่อกับแม่ได้ฟังดังนั้นก็แตกหนีกันไปคนละทิศคนละทางไม่พูดอะไรกันเงียบเลยพ่อแม่เรามีลูกตั้ง16คนตายไปตั้งแต่ยังเล็กๆ6คน ยังเหลืออยู่10คน พูดถึงพ่อแม่เราลูกหลายคนเท่าไหร่พ่อแม่ยิ่งจะตายไอ้ลูกน้อยคนก็ยังชั่วหน่อยไอ้ลูกหลายคนแหมไม่ทราบว่าจะวิ่งหาใครต่อใครจะช่วยใครต่อใคร พ่อแม่มีลูกหลายคนแต่ไปเรียนหนังสือพร้อมกัน3คนสมัยเด็กอายุ10ปีเขาให้เข้าโรงเรียนถ้าต่ำกว่านั้นเขาไม่นับเข้าในบัญชี เรายังไม่ลืมนะเขาให้เป็นลูกเสือไปซื้อชุดลูกเสือเราเป็นน้องก็จริงแต่เรียนสูงกว่าพี่พี่ได้ชุดลูกเสือเราเป็นน้องเรียนสูงกว่าพี่ก็ควรจะได้เช่นเดียวกัน ตกลงเราทั้งสองก็ได้พร้อมกันราคาฟาดเสียตั้ง7 บาท7 บาทในสมัยนั้นไม่ใช่เล่นๆนะฝังลึกมากพ่อบอกว่าอุ้ยกูก็มีเงินเท่านี้แหละกูหามาได้ 2-3 วันสูก็เอาไปหมดเรายังจำฝังใจไม่ลืม เวลาไปสอบไอ้เราได้ที่หนึ่งเสมอ ส่วนบักคำไพรผู้เป็นพี่ชายขาดเพียงคะแนนเดียวก็จะสอบผ่านคือว่าคะแนนถึง10จึงจะสอบผ่าน มันสอบได้เพียง9คะแนนจึงสอบตกเราจึงแซงขึ้นไปเรียนชั้นสูงกว่าพี่ชายเราเซ่อๆนะเวลาไปเรียนหนังสือ วันหนึ่งพี่ชายไปเรียนหนังสือแล้วครูให้เข้าแถวใครเป็นคนที่ยืนอยู่อันดับแรกก็นับ1 2 3ไปตามลำดับพี่ชายเราอยู่คนที่11พอนับถึง11บักคำไพรนั้นมันอ้าปากค้างอ้าปากค้างอยู่อย่างนั้นมันนับไม่ได้หน้าไม่ได้หลังอะไรเราเป็นเด็กกว่าไปอยู่แถวๆนั้นจึงตะโกนบอกมันว่า11 11 11ตอบเร็วๆสิพี่11พี่ชายก็ตอบตามนั้น มันทำเรื่องขายหน้าเราตั้งหลายครั้งตอนอยู่ในโรงเรียนเราเรียนอยู่ชั้นป.1 มันยังไม่ได้หน้าได้หลังอะไรทีนี้เวลาครูถามเรื่องง่ายๆมันน่าจะคิดได้แต่มันกลับคิดไม่ได้ ทำให้เป็นเรื่องยากครูได้ถามมันว่าค้างคาวภาษาอีสานเรียกว่าอะไร มันตอบว่าเรียกว่าเจีย ทีนี้ครูถามย้อนกลับว่าเจียภาษากลางเรียกว่าอะไร แทนที่มันจะตอบว่าครั้งคราวมันก็ย้อนกลับไม่เป็นนะมันโง่จะตายเพื่อนเขาหลอกให้ตอบแบบไหนมันก็ว่าไปตามเขาแบบนั้นคุณครูก็ถามย้ำๆเจียเรียกว่าอะไรเจียเรียกว่าอะไร เจียเรียกว่าอะไรพวกเพื่อนๆของมันที่นั่งอยู่แถวนั้นก็พูดหลอกมันแอบกระซิบข้างหูมันว่าเรียกว่าดังวีกมันเหลียวมองโน้นมองนี้มองพูดมองพี่แล้วก็ตอบตามเขาเรียกว่าดังวีกดังวีกก็แปลว่าจมูกวิ่นเสียงหัวเราะก็สนั่นโรง ไอ้เราเป็นน้องเราคิดได้แล้วนะเขาให้แปลย้อนหลังเท่านั้นมันก็ทำไม่ได้คนเราหน้าโมโหเป็นที่สุดแต่ก่อนเราเป็นเด็กนักเรียนหนังสืออันไหนที่มันติดใจมันจำได้ไม่ลืมที่เป็นคติธรรมได้ดีเราพอจำได้ว่าสมัยนั้นโรคอหิวาระบาดครูเขาเขียนไว้สอนนักเรียนให้ท่องจำเราจำได้แม่นยำว่าอหิวากำเริบล้างมือก่อนเปิบด้วยน้ำประปาผักดิบผักสดงดเสียดีกว่าหากใช้น้ำท่าจงต้มเสียก่อน อาหารหวานคาวเมื่อกินทุกราวเลือกแต่ร้อนๆอาหารสำส่อนจำไว้ใคร่สอนกินไม่ดีเอ่ย ให้ล้างมือก่อนเปิบนะเวลาจะกินข้าวรับทานข้าวพูดว่ากินข้าวนั่นแหละถูกภาษาดั้งเดิมของเราเป็นแก่นเป็นสารไอ้คำว่ารับทานรับทานนี้ปรับกิเลสให้เพราะพริ้งไปต่างหากรับทานนั้นรับทานนี้กินเท่านั้นพอถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า eat ถ้าภาษายวนอันเกิมเป็นอย่างนั้นแหละภาษาต่างถิ่นต่างแดนแต่ละที่ก็พูดต่างๆกันไป ถ้าครูอาจารย์ดีแล้วซึ้งใจที่สุดนะครูของเราเป็นคนดี เราเป็นนักเรียนชั้นป.3 เห็นไหมล่ะเวลาเราเรียนจบป.3 เราเรียนจบป.3 ใช่เล่นเมื่อไหร่ครูดีครูไม่ดีเราก็รู้อย่าว่าแต่นักเรียนดีนักเรียนไม่ดีอย่างเดียวครูสำคัญมากเป็นแบบพิมพ์เป็นต้นตำรับทีเดียวครูชารีสิงหสุริยะเป็นครูใหญ่โรงเรียนประชาบาลบ้านตาดในสมัยนั้นเป็นครูที่เราเคารพมากที่สุด ถ้าครูเกะกะทะเลถลายหาเหตุหาผลหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้แล้วนักเรียนก็ว้าเหว นักเรียนก็เสียอกเสียใจนักเรียนไม่ใช่มีคนเดียวครูคนหนึ่งนักเรียนมีกี่คนจะเกิดความเดือดร้อนเสียหายเพราะครูไม่ดีเพียงคนเดียวครูปฏิบัติดีเพียงคนเดียวลูกศิษย์ลูกหามีความร่มเย็นมากครูให้ตั้งใจอยู่ในฐานะของครูจึงจะเป็นที่ร่มเย็นเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่ของนักเรียนนักเรียนเป็นเหมือนลูกเต้าเหล่ากอของครู